มาครับพี่น้องนะ พ่อจารย์พาสนุก สิพามาสูบน้ำใส่นากันเนาะ น้ำในคลองหลายอยู่ น้ำในคลองก็หลาย แต่ว่าฝนบ่ตกครับ ฝนไม่ตก ฝนไม่ตกก็เลยมาสูบน้ำใส่นา รับจ้างสูบเพิ่นก็ชั่วโมงละ 200 300 ก็แล้วแต่เครื่องสูบ แล้วแต่ระยะยาวเพิ่นครับ นี่ก็สูบหมดมื้ออยู่ครับตอนนี้ น้ำก็หลายอยู่ ไฮ่นาผู้ใดบ่ทันมีน้ำก็มาเอาเด้อ อ้าว ต้นหัวลิงตัวนี้ โอ้ย ต้นศรีธนญชัย ต้นธนญชัย เอ๊ะ คนไทย ภาษาไทยเขาเรียกต้นอะไรเนาะนี่ ต้นธนญชัย นี่แหละครับ วิถีบ้านนอกของเฮา ฝนบ่มาก็ได้สูบน้ำใส่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา ยามกลางคืนขี่รถมานี่ บ่ฮู้ว่าเป็นสายยาง ว่าแต่อนาคอนดาเลยครับ <laughs> คือคัก คืองูคัก โอ้ ยาวครับ ยาวยาว ต้นบักฮั่วก็มี สายยางเพิ่นฮั่ว ต้องหาแนวมาปะก่อนนี่ สายยางรั่ว เดี๋ยวผมไปหาแนวมาปะก่อน ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย ฝนไม่ตกก็เลยได้มาสูบน้ำเอานี่ละ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ที่มาติดตามกันเบิ่งแยงกันเนาะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ พ่อจารย์พาสนุกเด้อ ทางยูทูบแล้วก็ทางเพจเด้อครับผม ขอบคุณครับ